สวัสดีครับทุกคน แล้ววันนี้เราได้พบกับเพื่อนๆนะฮะ นะฮะนี่ แล้ววันนี้ก็จะแมปหายนะ เออ เพราะว่ายังโหลดไม่เสร็จ นี่ นี่เพื่อนผม สามคนพอดีเป๊ะ ไป ลงได้แม่ พิมพ์ก่อน กัน โอเค เอ้า ลงไหนอมกัน <laughs> โอเคมา ไปครับ ก็ มากับเพื่อนๆนะวันนี้เราจะลงกับนายแมนวันนี้กันนะ แล้ว เราก็ลงกันเหอะ ตัดภาพไปใน โอเค ไป ก็มาแล้วนะทุกคน โอเค เลือกเป็น Nightmare ไปเลย เลือกเป็น Nightmare แสดตึ้ง โอเค เราก็จะให้เพื่อนๆเล่นต้นเกมไปก่อนนะ ผมก็จะ วางตัวไป <coughs> เพื่อนก็จะวางเป็น hunter แล้วกัน อืม ยังไง อืม ยิง ยิงแบบ สถานโลกสโตนลัดมากเลย ตอนนี้ผมกับเพื่อนก็ได้วางซานต้าเหมือนกันเป๊ะๆเด๊ะๆเหมือนเกินเลยนะจ๊ะ ผมก็จะ skip เลย skip ไปเสร็จรอได้สามร้อยไม่ต้องรอแล้ว โอเค ปล่อยให้เพื่อนๆเขาต้นเกมกัน ก็จะวางเฟียบโฟไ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 ฟหาลองงานไหม เชิญมา เอาเป็นเพลงฟลอเรนติโนเลย โอ้ my god โอ เค แล้วก็วางไปตัวที่สอง พอเราวางครบสามตัวแล้วก็เดี๋ยววางช่วยเพื่อนนะ โอ้ย เพื่อนผมมี laser gun นะ โอเค ได้อยู่ laser gun ถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆเลยนะทุกคน เออ Bat Camera เอ้ยไม่ใช่ Bat Speaker ดีไปแล้วก็ไม่รอดอีกเช่นเคยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ มาตีตรงนี้ได้นะทุกคน นี่รอเงินแป๊บนึง skip ไปเลย พอเรา skip มาแล้วก็ได้เงินใช่ไหม แล้วก็ยังไม่วาง <laughs> เรายังไม่วาง แล้วก็จะทำการ จืบ ปืบโอเค อาจจะมี part สองนะทุกคน มี part สองชัวร์ๆแน่นอน แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า นะ ยังไงจะรอดจะร่วงมะม่วงร่วงแทนหรือเปล่า เออ skip ไป อัพไม่ได้อีกเงินไม่พอ อัพตัวนี้ไปก่อนก็ได้หรือว่าอัพตัวนี้ เอาตัวนี้ดีกว่า โอ้โห ผมเห็นเลเซอร์เหมือน laser car ผมก็คิดว่าวางเพื่อนวาง laser car เนี่ย แต่ไม่ใช่ เพื่อนวาง laser gun เลเซอร์เหมือนกันเดะเลยกับ laser car เนี่ย บอส จะตายหรือไม่ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยว Mech Camera มันก็ มันก็ stun แล้วมันก็ยิงต่อบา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 เออ หน้าบอสคือแบบ น่าเกลียดมากเลย เอ่อมันจะตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะคะทุกคน อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย skip ไปดิโอเค skip เพื่อนบอกว่าให้ skip นะเพราะว่า มันไม่ตาย เลยต้องเอาเงินไว้ก่อนเราวาร์ป เรามาอัปเกรดสามตัวนี้ให้เป็นแบบนี้ ให้นอนดูดาว ไม่มีดาวสักดวงเลย โอเค แล้วบอสมาอีกตัวแล้วแล้วจะทำยังไงต่อดี ตัวนี้น่าจะรอดนะ รอดเหมือนกันแหละโอเค รอดรอดเย้ เรา skip ไปต่อ อืม โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน wave ประมาณ wave สี่สิบเลยนะ โอเค ไป ถ้าไม่รอดผมก็จะ อืม นะ เอาใหม่ โอเค ตัดไปก่อนวู้ โอ้ my god ทุกคน ตอนนี้แหลกมากเลย แหลกแบบโคตรแหลกเลยอ่ะทุกคน โคหลังจากที่ผ่านไป เราเอ่อตัดไป ตัดไปตอน wave ที่เท่าไหร่นะหกใช่ป่ะ หกไม่ก็สิบเออประมาณนั้น แล้วดูตอนนี้ wave สี่สิบโอ้ยแหลกมากเลย แล้วดูเวลาที่ผมเล่นกับเพื่อนไปนี่คือครึ่งชั่วโมงเลยนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วเด้อ ไม่ก็อย่างนานเลย ผมวางตัวนี้อัพตัน ตัวนี้ยังไม่ตันเลย เก้าพัน รอเงินไป ผมว่าชนะไม่รู้มั้ง ชนะแพ้ไม่รู้ แต่ที่รู้คือชนะ ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้ยรอเงินไป แล้วแหลกมากด้วย ออกห่างด่วนๆ อืม ลองไปสำรวจแมปดูสิผมไม่ได้ค่อยมาสำรวจแมปนานแล้วอ่ะ อืม ชึบยังไง มีตรงไหนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจาก การเล่นเปลี่ยนแปลงนิดนึง ก็คือ จะมีชื่อบอสอยู่ข้างบนแต่ด่าน easy easy แบบนี้ ด่าน Toilet City ไม่มี มีแต่ map Endless ยังไงล่ะ มันมีแค่ด่าน Endless นะทุกคนที่มีแบบว่าขึ้นชื่อเลือดบอสอะ ขึ้นชื่อบอสอะนะทุกคน map ต่างๆ มันไม่ขึ้นให้นะ อันนี้ผมเปิดแล้วนะเนี่ย เปิดแล้ว เปิดแล้วเนี่ย อันนี้ผมเปิดแล้ว ผมเปิดแล้ว มันก็ไม่มีขึ้นชื่อบอสให้เลย แล้วเพื่อนผมยังไงต่อ เอ่อ ทำไมหลับกันเยอะจังอ่ะ ไม่มีคนเอาหมอมา อ๋อ เพื่อนผมเอาหมอมา แต่เอามาตัวเดียว ก็คือวางตัวเดียวอะทุกคน เฮ้ย เอาไงดี อ๋อ ลืมอัปเกรดเลย อัพไปตันแล้ว เย่ เย่อัพตันแล้ว เย่ เย้อัพตันแล้วแต่เลือดเนี่ยมันโอ้โห ไม่กอด เลือดอย่างเยอะเลย ผมเล่นกับเพื่อนอีกสองคนรวมผมเป็นสามคน แล้ว เลือดมันก็จะคูณสองแต่ผมได้คูณตรงนี้หนึ่งจุดสี่ก็จะได้เงินเพิ่มโอ้หลายอยู่นะหลายอยู่ มันรู้แหละมีโดนจืดซี่มากเลย ซานต้าผมก็อัพตันเลยนะ ตันสามตัวเด๊ะๆเป๊ะๆเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะรอดไม่รอดก็ดูเอาที่ดวง โอ้ my god มหาแหลกมหากาบวางตรงนี้เพิ่มอีกสักตัว วางตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเอาเอาเอา ตรงนี้วางใกล้ๆหมอ วางใกล้ๆหมอ โอเค เราก็จะวางตัวนี้ ตัวที่ทุกคนไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ วางไป ผมเพิ่งใช้ตัวแรกเนี่ยดีเจเนี่ย ดีเจเพิ่ง ใช้ตัวแรก แล้วผมก็จะควรวางเพิ่มก็ผมควรวางก๊อตเพิ่มไหม ผมว่าวางไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอก วางไปตรงนี้ก็ได้ จุ๊บโอโอเค จึ๊บอ่ายังอัพไม่ได้นะ โอ้รอเงินก่อน โอ้ my god mate โอ้ อีกนานไหมเนี่ย ผมว่าผมควรตัด ตัดไปเว็บที่เท่าไหร่ดี ไม่รู้อะ โอ้ผมว่านานกว่าห้านาทีแน่นอน โอ้โอเค งั้นผมตัดไป เว็บที่ ห้าสิบเลยกันนะ ไป ปิ้ว โอเคนะครับทุกคน ถึงเว็บห้าสิบแล้วนะ ปาไป เอ่อ หกนาที บอกแล้วว่าต้องเกินห้านาที จริงๆด้วย โอ้ my goodness เออแล้วตอนนี้เพื่อนผมยังอยู่ครบหรือเปล่าเชฟ ยังอยู่อยู่ โอเค อยู่ครบ และตัวนี้ผมก็อัพตันแล้วนะ ตัวนี้ตัวนี้ ตันแล้วตอนเนี้ย และถึง wave สุดท้าย Green Small Toilet นี่บอส บอส โอ้โห เลือดเจ็ดล้าน ตอนนี้เลือดลดไปเยอะมาก ลดหนึ่งล้าน ลดหนึ่งล้านแล้ว จะลดอีกหนึ่งล้าน ลดอีกหนึ่งล้าน โอ้ยโอ้ยจะลดอีกหนึ่งล้าน เย้ เย้ รอดแล้ว เย้ กลับไปหน้าล็อบบี้ครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดประหลอดตาดไปเจอกันหน้าล็อบบี้กันครับ ปิ้ว ก็มาแล้วนะ โอเค เพื่อนอยู่ครบ แล้วเราจะมาทำการปิดคลิปกันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้า อี พี สามสนุกไหมครับ เอ่อ อันนี้ไม่มี part สองนะ เพราะว่าผมตัดคลิปเยอะมาก อืม โอเค เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่เพื่อนๆมาบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย